สองหนึ่งสองนะครับ โดยการจะ hoist คนป่วยหรือคือยกคนป่วยขึ้นจากบนบกหรือในทะเลก็แล้วแต่ตามเกาะแก่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีที่คนป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และก็ต้องการ รับการปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน และก็รีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ซึ่งถ้าเราไปทางรถหรือไปทางเรืออาจจะล่าช้าและก็ไม่ทันการอาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้นะครับ มี น้ำท่วมเกิดขึ้น ท่านเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยไป ให้เสบียงอาหารกับคนที่ที่อยู่ข้างล่างที่รับความเดือดร้อนเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ที่จะห้อยตรงข้างล่าง แล้วก็เกี่ยว เสบียงอาหารแล้วก็ปล่อยไปให้ตรงนั้นได้เหมือนกัน มีทัพเรือภาคหนึ่งทัพเรือภาคสองทัพเรือภาคสามที่มีอากาศยานเช่นเดียวกับเรา บางแบบนี่จะดีกว่าเราด้วยใช่ไหมครับในในภาคต่างๆเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบในภารกิจตามพื้นที่ที่เขารับมอบหมายแต่
ที่เรียกว่าเปลพยาบาลนะครับ เปลพยาบาลสำหรับที่ใช้ในการลำเลียงผู้ป่วย เสื้อชูชีพนะครับ เสื้อชูชีพ ซึ่งจะมีเสื้อชูชีพทั้งของนักบินและก็ของผู้โดยสารนะครับ เวลาเราบินผ่านทะเลนะครับ บินผ่านทะเล นักบินแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดจะต้องใส่เสื้อชูชีพเหล่านี้นะครับ เพื่อป้องกันในกรณีถ้าหากว่าเครื่องเกิดอุบัติเหตุ ส่วนตัวนี้นะครับ เรียกว่าฮอสคาร่านะครับ จะเป็นตัวที่ใช้งานโดยปกตินะครับ เวลาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลหรือแม้แต่บนบกนะครับ สำหรับตัวนี้เรียกว่า safety vest นะครับสำหรับใช้กับผู้ที่ขึ้นไปบน เฮลิคอปเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่า hook hook นะครับ จะติดอยู่ใต้ท้องเฮลิคอปเตอร์นะครับ จะ มีประโยชน์ก็คือว่า จะใช้เกี่ยวเกี่ยวของนะครับที่มีขนาดที่มีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถนำเข้าภายในห้องโดยสารได้นะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับเรียกว่าฮุกนะครับสาธิตการขึ้นสองคนนะครับ ก็คือสองคนหันหน้าประกบกันจะขึ้นสองคนนะครับเนื่องจากว่า hoist นะครับมีคุณลักษณะคือสามารถรับน้ำหนักได้หกร้อยปอนด์หรือสองร้อยห้าสิบหกกิโลกรัม นะครับแล้วก็จะสาธิต เกี่ยวกับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยถ้าอยู่ในป่านะครับจะกางตัวนี้ให้ดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงอาจจะสงสัยนะครับว่ามันจะกางออกมายังไงนะฮะเดี๋ยว